ด่วน ระวังหลังคาปลิว ลมหนาวแรงเริ่มปกคลุมไทย อุณหภูมิปรับลดลงฮวบฮาบ รับมือหนาวอีกครั้ง ส่วนบริเวณภาคใต้ฝนกระหน่ำหลายพื้นที่ และคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝน อยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับ ผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ ผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ใหม่ของเราด้วยนะครับ ชื่อว่าบอกเล่าข่าวอากาศ V สอง เนื่องจากเพจเดิมมีปัญหานะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ ขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้อง ทางภาคอีสานเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นด่านแรกนะครับ ที่ได้เจอกับลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ครับ ก็ต้องบอกว่าพี่น้องก็ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ ระวังหลังคาปลิวครับพี่น้อง เพราะว่าลมค่อนข้างแรงครับในช่วงนี้ ตามที่ประกาศแจ้งเตือนเลยนะครับ ในช่วง สองสาม วันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ จะได้เจอกับอากาศที่กลับมาหนาวเย็นอีกครั้งนะครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ตั้งแต่วันนี้ครับ ลากยาวถึงช่วงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ อากาศนั้นก็แปรปรวนอีกครั้งนะครับเนื่องมาจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงครับ ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมไทย โดยเฉพาะทางภาคอีสานครับก่อนเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ ส่งผลทำให้มีลมแรงแล้วก็อากาศหนาวเย็นขึ้นครับ อุณหภูมิเตรียมปรับลดลง ส่วนวันนี้ทางด้านภาคอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ จะเริ่มได้รับอิทธิพลของมวลอากาศเย็นในชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะในวันนี้ครับ บริเวณภาคใต้นะครับ จะเจอฝนมากที่สุดนะครับ ก็คือบริเวณตอนกลางๆของภาคทางฝั่งตะวันออกครับ ตั้งแต่ทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุงนะครับ พื้นที่ดังกล่าวนี้มีโอกาสลุ้นฝนชุกที่สุดครับ บวกกับคลื่นลมกลับมาแรงครับพี่น้อง ทางด้านอ่าวไทยนะครับ พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งครับ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างก็ต้องงดออกจากฝั่งในวันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมครับ และก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ในเรื่องของลมหนาวแรงขึ้นทำให้ลมพัดแรงนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นลดลงได้บ้างนะครับ จากการที่มีลมพัดเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องนะครับ เพราะว่าสิ่งที่กำจัดฝุ่นได้จริงๆนะครับ มันไม่ใช่การฉีดน้ำแต่อย่างใดนะครับ มันจะเป็นลมเท่านั้นนะครับ ที่จะพัดให้ฝุ่นออกจากประเทศไทยไปได้นะครับ เพราะว่ามันคือฝุ่นมหาศาลครับพี่น้อง ในช่วงนี้ครับหลายพื้นที่หลายจังหวัดก็ได้ออกมาตรการอย่างเข้มข้นนะครับ ในเรื่องของป้องกันการเผาไร่อ้อยนะครับ หรือว่าเผาผลผลิตทางการเกษตร ที่มันจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับ ซึ่งจะเป็นสาเหตุใหญ่ๆของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีความผิดนะครับพี่น้องหากท่านใดที่เผาไร่อ้อยหรือว่าเผาซากจากผลผลิตทางการเกษตร ต้องย้ำอีกครั้งนะครับมีความผิดแน่นอนนะครับ ในช่วงต่อไปครับยี่สิบเก้า มกราคมถึงในช่วงวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยก็เริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงบ้างนะครับทำให้มีอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็ทิศทางลมจะเริ่มแปรปรวนนะครับ โดยจะมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้ามาปกคลุมบ้าง เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลครับพี่น้องแต่อย่างไรก็ตามครับฤดูหนาวก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะมีลมหนาวได้พัดเสริมลงมาปกคลุมอีกครั้งนะครับลมหนาวแรงหรือไม่แรงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับพี่น้องในช่วงนี้ฝุ่นเยอะพี่น้องก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ โดยในวันนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมกราคมถือว่าเป็นสองวันสุดท้ายที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงในชุดนี้ได้ปกคลุมนะครับอย่างน้อยมันก็ลงมาให้กลับมาเย็นอีกครั้งบวกกับลมแรงที่มาช่วยไล่ฝุ่นครับพี่น้องโดยพื้นที่ได้รับผลกระทบก่อนเพื่อนคือบริเวณภาคอีสานนะครับซึ่งได้รับผลกระทบมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วมีอากาศเย็นลงบวกกับมีลมค่อนข้างแรงครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มปรับลดลงครับ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสส่วนบริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิเริ่มปรับลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันก็มีกำลังแรงขึ้นครับทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่าง มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรครับ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ทะเลอันดามันครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมลากยาวถึงช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบนในช่วงนี้นะครับก็จะมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอุณหภูมิปรับสูงขึ้นแต่ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในช่วงเช้าครับ โดยบริเวณภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และก็ทางด้านภาคตะวันออกครับอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ และทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยครับโดยบริเวณอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันนะครับทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งเมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ ในวันนี้ครับ บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยเริ่มที่จะมีอากาศกลับมาเย็นนะครับบวกกับมีลมกำลังค่อนข้างแรงพี่น้องก็ต้องระมัดระวังสังกะสีปลิวนะครับหรือว่าสิ่งของที่ขนาดใหญ่แล้วก็ไม่ควรเข้าใกล้สิ่งของที่มีขนาดใหญ่และไม่แข็งแรงครับมีโอกาสที่จะโดนลมกระหน่ำได้ครับส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับเน้นบริเวณตอนกลางของภาคทางด้านตะวันออกมีโอกาสเจอฝนชุกฝนกระหน่ำได้ในบางพื้นที่นะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือเริ่มมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับมีลมแรง อุณหภูมิปรับลดลงครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดครับ สองถึงสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิปรับลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และก็จะมีน้ำค้างแข็งบางแห่งครับอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงครับอุณหภูมิเริ่มปรับลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในวันนี้จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิปรับลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดครับ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิปรับลดลงครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับบริเวณตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้านะครับ โดยในวันนี้ครับมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทางด้านจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเป็นหลักเลยนะครับส่วนทางด้านพัทลุงสงขลาวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้บางพื้นที่ครับ โดยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดได้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรครับและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าในวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้บางพื้นที่ครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ